สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เมื่อวานไปเก็บแอปเปิลมาค่ะ วันนี้จะมาทำแอปเปิลใส่เกลือ ใส่พริก อร่อยค่ะ เมื่อวานไปเก็บแอปเปิลมาค่ะ มากินแอปเปิลใส่พริกใส่เกลือกันดีกว่าค่ะวันนี้ ซอยแอปเปิลบางๆเลยค่ะ เสียดายแอปเปิลยังไม่แก่เท่าไหร่ค่ะ ยังอ่อนอยู่ แต่ก็อร่อยค่ะไปเก็บมาเมื่อวาน เสียดายไม่ได้ทำวิดีโอตอนเก็บแอปเปิล เรียกน้ำลายไหลเลยค่ะตอนนี้ น้ำลายไหลซอแล้ว นี่ค่ะแอปเปิ้ลซอยไปแล้ว มาใส่เกลือกันเลยกิน แล้วแต่คนจะกินเค็มกิน ใส่คนอร์หน่อยนึงค่ะบาร์บีคิว อร่อย แซ่บ แอปเปิ้ลเปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมวิดีโอให้ ชวนมากินของแซ่บๆน้ำลายไหล อร่อยค่ะดูเนี่ย พริกแดงๆ โอเคค่ะ วันนี้ หอมปากหอมคอ เอา ของเปรี้ยวๆมา แซ่บๆกันของเปรี้ยว โอเคค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมวิดีโอให้กับช่องวรรณาสะใภ้สวีเดน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวรรณาสะใภ้สวีเดนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ยังไงก็ฝากติดตามช่องวรรณาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย